ชอบทานหวานจัดหรือกินของทอดเป็นประจำ เสี่ยงดื้ออินซูลิน ให้ทานน้ำปั่นสูตรนี้ น้ำปั่นฟื้นฟูอินซูลิน บำรุงตับอ่อน และช่วยให้ร่างกายกลับมาสมดุล แข็งแรงอีกครั้งครับ ไปดูกันเลย มีอะไรบ้าง อย่างแรกคือมะระขี้นกครับ เขามีสุดยอด phytochemical หรือยาตามธรรมชาติ สาม ตัวนี้ครับ อย่างแรกคือเขามีสารชารันติน ที่มีฤทธิ์กระตุ้นให้เซลล์กล้ามเนื้อและไขมันรับกลูโคสเข้าเซลล์ได้มากขึ้น ตัวที่สองเรียกว่าไวซีน ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นให้ตับอ่อน หลั่งอินซูลินเพิ่มมากขึ้นตามธรรมชาติ และตัวที่สามก็คือโพลีเพปไทด์ พี ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง ที่มีโครงสร้างคล้ายอินซูลินของมนุษย์ เขาจะจับกับตัวรับอินซูลินหรือ insulin receptor บนเซลล์ และก็เปิดประตูให้กลูโคสเข้าสู่เซลล์ และนี่แหละครับ สาม สุดยอดยาตามธรรมชาติ ใช้ประมาณ สองถึงสาม ลูก โอเคนะครับ ประมาณนี้ใส่ไป อันต่อไปคือแอปเปิลเขียวครับ เขามีใยอาหารพิเศษที่ชื่อว่าเพคติน ที่จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากอาหาร ใช้หนึ่งลูกสับเอาทั้งเปลือกเมล็ดแกนเลยนะครับ มานี้ใส่ไป อันต่อไปคือขิงแก่ทั้งเปลือกครับ ขิงแก่มีสารจิงเจอรอลเพิ่มการตอบสนองต่ออินซูลิน และช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ใช้ประมาณ สองถึงสาม แว่น โอเคครับ อันนี้ใส่ไป อันสุดท้ายมะนาวครับ มะนาวมีวิตามินซีสูง ช่วยลดการอักเสบภายใน และช่วยให้ตับอ่อนทำงานดีขึ้นใส่ไป ใส่น้ำสักหน่อย อันนี้โอเค เปิดเครื่อง เค พี เอส Alpha แล้วกดปุ่ม ด็อกเตอร์ทอมมูนะครับ เขาจะวิ่งไปที่ สามสิบแปด องศา แล้วก็จะหยุดอัตโนมัติ ไปดูกันเลยครับ รสชาติเนี่ยอาจจะขมหน่อย แต่ใจเราจะรู้เลยนะครับ ว่านี่คือของที่ดีต่อเรา อ่า สามสิบแปด องศาแล้ว หยุดอัตโนมัติ มาดูผลงานกันครับ โอ้ย หอมมาก หอมยาตามธรรมชาติ ดูนะครับ โอ้ มันละเอียด เป็นแบบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ยาตามธรรมชาติทุกอย่าง ได้คลุกเคล้าอยู่ในนี้หมดแล้ว พร้อมดูแลตับอ่อนและร่างกายคุณอย่างดี เนียนละเอียดมาก เห็นไหมครับ มาชิมกัน อืม มันขมขมฝาดฝาดเปรี้ยวๆ แต่รู้เลยนะครับว่ารสชาติเนี้ยเป็นรสชาติที่ช่วยบำรุงตับอ่อนได้อย่างดีแน่นอน แก้วนี้ช่วยฟื้นฟูอินซูลิน ช่วยให้ชีวิตกลับมาสดใสอีกครั้งครับ และถ้าใครสนใจ เค พี เอส Alpha ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ อย่าปล่อยให้คำว่าโอกาสกลายเป็นคำว่าสายไปนะครับ เริ่มฟื้นฟูจากแก้วแรกได้เลยวันนี้ เพียงมีเครื่องปั่นดีๆสักเครื่อง แล้วให้ครัวของคุณกลายเป็นห้องรักษาฟื้นฟู แล้วคุณจะรู้ว่าการฟื้นฟูไม่ได้เริ่มที่โรงพยาบาล แต่มันเริ่มที่ครัวของคุณเองครับ สวัสดีครับ